ส่วนนี้ก็เป็นลูกฟูเอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ลูก โค่ยอาบิโนครับ แต่พ่อแม่พันธุ์เขาเส้งเดแล้ว เหลือแต่ชุดลูกๆครับ ยังพอทิ้งไว้ให้เป็นมรดก ส่วนนี้เป็น full red เหมือนกันครับ คอกสอง นะ ถ้าผมจำไม่ผิด จะเห็นมีตัวใหญ่ๆกว่าเพื่อนนิดนึง อันนี้เป็นโค่ยนะครับ แต่เขาพิการผมเลยเอามาอยู่เป็นเพื่อน พวกชุดลูกๆครับ เพราะว่า มันกินลูกน้ำยังไม่ได้ครับ ผมเลยเอามาอยู่เป็นเพื่อนสักตัวหนึ่ง ลูกๆเขานะครับ อันนี้ ก็เป็นลูกของเซตนี้ครับ นี่นี่คือลูกของ เรดโรสครับ เขาจะเหมือนกุหลาบ หิวหิวหิว อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ของ